อยากเล่นเกม Heartopia แต่กลัวตามระบบไม่ทันเพื่อนดูใช้เวลาเยอะ ควรจะโฟกัสตรงไหนก่อนถ้าเกิดว่าเราเป็นคนมีเวลาน้อย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟัง ไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับผม สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากเติมเกมราคาถูก เติมไว เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมขอแนะนำ TGS เติมเกมช็อปครับ ใครอยากจะเติมเพชร เติมเหรียญ เติมกาชาเกมที่เพื่อนๆเล่นนะครับผมสามารถทักไปสอบถามรายละเอียด หรือเข้าไปในเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมทักไปได้เลยทั้ง สาม ช่องทางไม่ว่าจะเป็น LINE แอด Fanpage Facebook แล้วก็เว็บไซต์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับผมเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทักไปสอบถามรายละเอียดเกมที่เพื่อนๆอยากจะเติมได้เลยนะครับผมเติมเกมราคาถูกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับร้าน TGS เติมเกมช็อปได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทฟาร์ม วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับผมเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือ ปิดคอมหรือว่าปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเลย ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว เอ็ม วี ไอ พี ดูนะครับ ราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคในคลาวด์ที่เราจะได้รับมาเนี่ยสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง สาม เท่าเลยนะครับ ซึ่งตัว เอ็ม วี ไอ พี ถึงจะแพงกว่านิดหน่อย แต่สามารถใช้งานได้ดีกว่า ลื่นไหลกว่า และสบายกว่าอย่างแน่นอนครับ ใครสนใจที่ดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านลิงก์ใต้ description ของคลิปผมได้เลยครับ คิดถึง Cloud Phone คิดถึง UgPhone นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Lavilus กับเกม Heartopia นะครับ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ Heartopia เนี่ยเป็นเกมที่มีกระแสค่อนข้างแรงมากในช่วงนี้แหละครับ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็มาเล่นช้าไปกว่าเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยหนึ่งวันเนาะ เกมเนี่ยเปิดมารวมๆเนี่ยห้าวันแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งเล่นเข้าสู่วันที่สี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบต่างๆในเกมเนี่ยก็อาจจะปลดล็อกไม่ทันเพื่อนๆที่เล่นมาก่อนวันแรกนั่นเองนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมไม่กล้าที่จะเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมกลัวว่าจะเป็นเกมที่กินเวลาชีวิตเยอะนะครับ จะต้องเข้ามาเคลียร์นู่นเคลียร์นี่และกินเวลาในการใช้ชีวิตหรือว่ากินเวลาการเล่นเกมของเราค่อนข้างมากเลยทีเดียว แต่ว่าความน่ารักและความสดใสความน่าเล่นของเกม Heartopia เนี่ยก็ทำให้ผมโหลดมาเล่นจนได้นะครับ แล้วก็ทำให้ผมค้นพบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยไม่อยากที่จะต้องใช้เวลากับเกมเยอะ แต่ว่าอยากจะตามระบบหรือว่าปลดล็อกระบบให้ทันเพื่อนๆเนี่ยเราควรจะโฟกัสอะไรเป็นอย่างแรก ต่อให้เพื่อนๆไม่มีเวลาเล่นเลยนะครับ แต่ว่าขอแค่เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาทำสิ่งนี้สิ่งเดียวเนี่ยเราจะสามารถปลดล็อกระบบได้ทันเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ และใช้เวลาค่อนข้างเร็วมากๆในแต่ละวันด้วยเช่นกันนะครับผมสิ่งนั้นที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยนั่นก็คือ ระบบ quest ประจำวันนั่นเองนะครับ โดยเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าเกมมาเข้ามาเล่นตอนแรกแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะใช้เวลาในการเล่นเยอะนิดนึงนะครับกว่าระบบ quest ประจำวันเนี่ยจะปลดล็อกให้เพื่อนๆทำนะครับแนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ยที่เล่นวันแรกโหลดเกมมาปุ๊บเนี่ยควรเคลียร์ทุกอย่างที่เป็น tutorial ที่ตัวเกมสอนให้จบ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจเล่นจริงๆเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยทั้งระบบขับขี่ระบบ quest ประจำวันหรือว่าระบบงานอดิเรกต่างๆเนี่ยก็จะปลดล็อกให้เพื่อนๆได้เล่นอย่างครบครันนั่นแหละครับ ซึ่งระบบ quest ประจำวันเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของซ้ายบนที่เป็นรูปเหมือนปฏิทินตรงนี้ของผมมันเป็นสีดำๆไปแล้วข้างๆ minimap ที่เมาส์ผมชี้อยู่นะครับก็จะเป็นอยู่ตรงนี้เลย เวลากดเข้ามาเนี่ยมันจะเขียนว่าภารกิจผู้อาศัย หรือว่าภารกิจรายวันเรื่องราวภารกิจอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งเนี่ยผมก็ทำสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ quest ประจำวันเนี่ยสำคัญยังไงทำไมผมถึงแนะนำให้ผู้เล่นใหม่ต้องทำทุกวันถึงแม้ว่าจะไม่มีเวลาเล่นนะครับผม quest ประจำวันเนี่ยจะมีทั้งหมดวันละห้า quest ซึ่งแต่ละ quest จะได้ในส่วนของเหรียญอุทิศ อันนี้แหละคือสิ่งสำคัญและผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยห้ามพลาด quest ประจำวันห้า quest ด้วยประการทั้งปวงนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะไล่ตามระบบให้ทันเพื่อนๆที่เล่นมาก่อนนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ตามในทันท่วงทีเลยนะผมย้ำอีกทีแต่ว่าเราเนี่ยจะสามารถมาปลดล็อกระบบเหล่านั้นได้ที่หลังขอแค่ว่าเรามีเหรียญอุทิศมากพอทำ quest ประจำวันจนครบนั่นเองนะครับเหรียญอุทิศสำคัญยังไงใช่ไหมครับเหรียญอุทิศเป็นหนึ่งใน item หลักในการเลื่อนขั้นสมาคมผู้พัฒนาของเรานั่นเองนะครับสมาคมผู้พัฒนาในเกมนี้คือทุกอย่างของระบบเกมที่จะทำให้เราปลดล็อกระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกงานอดิเรกเพิ่มเติมในแต่ละวัน การปลดล็อกพื้นที่บ้านของเราในแต่ละวันทำให้เราสามารถขยายพื้นที่บ้านได้มากขึ้น การปลดล็อกอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่ถ้าเกิดว่าเลเวลพัฒนาเราไม่ถึง เราจะไม่สามารถ craft ได้ หรือว่าซื้อของต่างๆ ได้ที่ต้องการเลเวลพัฒนาสูงๆนะครับผมซึ่งสมาคมผู้พัฒนาเนี่ยก็จะอยู่ในเมนูแท็บแล้วก็สมาคมนักพัฒนาตรงนี้เลยที่เป็นรูปดาว ซึ่งของผมเนี่ยจะเล่นช้ากว่าเพื่อนๆที่เล่นมาก่อน หนึ่ง วันเนาะตอนนี้เนี่ยผมก็จะอยู่ที่เลเวลสิบเอ็ด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเลเวลนักพัฒนาเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถปลดล็อกงานอดิเรกได้มากขึ้นเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้เขียนอยู่ ถ้าเลเวลนักพัฒนาเรามากขึ้นเนี่ยเราก็จะทำอะไรต่างๆได้มากขึ้นในเกมนั่นเองนะครับคนที่เล่นมาก่อนเนี่ยวันนี้ก็น่าจะเริ่มปลดระบบเลี้ยงน้องหมาน้องแมวกันแล้ว แต่ว่าของผมเนี่ยจะปลดเป็นวันพรุ่งนี้เนาะเนี่ยเราจะสามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะครับว่าในสมาคมนักพัฒนาเลเวลต่างๆเนี่ยเราอัพมาแล้วเนี่ยจะสามารถปลดล็อกและได้รางวัลจากสมาคมนักพัฒนาอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นปลดล็อกระบบประเมินบ้านปลดล็อกวัสดุก่อสร้างในเลเวลสิบสองแล้วก็ปลดล็อกรางวัลหลังอัปเกรดนะครับซึ่งรางวัลหลังอัปเกรดสมาคมนักพัฒนาสำคัญมากๆนะครับเราจะได้คูปองในการเพิ่มงานอดิเรกทำให้เราเนี่ยเลือกงานอดิเรกที่เราอยากจะทำในแต่ละวันเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะครับเอาไปปลดล็อกในวันต่อไปอย่างวันต่อไปของพรุ่งนี้ของผมก็จะปลดล็อกเลี้ยงน้องหมาน้องแมวตามของเพื่อนๆที่เล่น day หนึ่งมานะครับผมก็จะได้คูปองนี้ช้ากว่าเพื่อนๆหนึ่งวันซึ่งไม่ใช่ปัญหา นะครับแล้วก็ได้คูปองอัปเกรดงานอดิเรกนะครับเราไว้สำหรับการอัพเลเวลงานอดิเรกของเราเวลาเราทำงานอดิเรกมาจนถึงจุดหนึ่งแล้วแต้มข้างล่างของงานอดิเรกเราเนี่ยมันถึงแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องอัปเกรดงานอดิเรกเพื่อให้เราเนี่ยสามารถทำงานอดิเรกนั้นๆได้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการตกปลาที่เลเวลสูงขึ้นทำให้เราเจอปลาใหม่ๆทำให้เราตกปลาติดง่ายขึ้นทำให้เราปลดล็อกการซื้อไอเทมต่างๆของงานอดิเรกนั้นๆได้มากขึ้นแล้วก็ละเอียดยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในงานอดิเรกต่างๆก็จะมีอะไรต่างๆยิบย่อยที่ต่างกันไปจับแมลงก็จะเจอแมลงได้หลากหลายมากขึ้นทำอาหารก็จะทำอาหารได้หลายเมนูมากขึ้นทำสวนก็สามารถปลูกผักได้หลายชนิดมากขึ้นหรือว่าดูนกก็สามารถเจอนกได้หลายชนิดมากขึ้นอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีเวลาว่างในการเล่นในแต่ละวันจริงๆนะครับขอแค่อย่างเดียวเลยคือขอแค่เพื่อนๆสามารถเข้ามาทำภารกิจรายวันให้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆจะออกเกมไปเลยก็ได้นะครับจะไม่ปลูกผักทิ้งไว้จะไม่สร้างบ้านจะไม่เดิน quest หลักที่ดองไว้จะไม่ทำอะไรเลยก็ได้นะครับเพราะตราบใดก็ตามที่เพื่อนๆทำภารกิจประจำวันทิ้งไว้ทุกวันเนี่ยเพื่อนๆจะมีเหรียญอุทิศมากพอในการที่จะดองไว้แล้วถ้าวันไหนก็ตามที่เพื่อนๆว่างเข้ามาเล่นนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถเข้ามาทำ quest หลักหรือ quest รองแล้วก็เลื่อนเลเวลนักพัฒนาได้รัวๆแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับกับกันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ทำ quest ประจำวันเลยนะครับแบบอุ๊ยวันนี้ไม่ว่างเลยหรือว่าฉันขี้เกียจเข้ามาเล่นเกมนี้มากๆแล้วอยากจะเข้ามาเล่นสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้การปลดล็อกระบบในช่วงต้นเกมของเพื่อนๆหรือว่าการปลดล็อกงานอดิเรกของเราเนี่ยค่อนข้างช้าแล้วก็อาจจะตามเพื่อนที่เล่นมาก่อนค่อนข้างไกลนะครับถามว่าเอาจริงๆสำหรับสายที่ชิลมากๆแล้วไม่มีปัญหาในเรื่องของการตามระบบเนี่ยตามเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วระบบมันก็มีวันตันนะครับแต่ว่าเลเวลนักพัฒนาเนี่ยสิ่งสำคัญเลยสำหรับคนที่อยากจะแต่งบ้านให้มากขึ้นหรือว่าอยากจะแบบว่ามีของต่างๆสะสมมากขึ้นระบบต่างๆปลดล็อกของต่างๆมากขึ้นเนี่ยอยากแต่งบ้านเยอะๆก็ควรจะมาทำไว้เนาะมันก็จะแต่งได้น้อยลงนั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกอันนี้คือใครที่เป็นสายชิลแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ซีเรียสมากแต่ถ้าเกิดว่าแบบอยากจะตามระบบอยากจะเปิดเลเวลนักพัฒนาสูงๆเนี่ยพอมีเวลาเล่นก็มานั่งเคลียร์มานั่งอัพที่หลังโดยที่เราไม่ต้องมารอ quest ประจำวันเพื่อรับเหรียญอุทิศเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาทำภารกิจประจำวันในแต่ละวันกันด้วยนะครับขออย่างเดียวเลยจริงๆเป็นสิ่งสำคัญอย่างเดียวเลยที่มือใหม่ทุกคนควรจะต้องเข้ามาทำทุกๆวันอย่าได้ขาดนะครับย้ำอีกทีนะครับเลเวลนักพัฒนาเนี่ยมันส่งผลต่อการปลดล็อกอะไรต่างๆในเกมมากมายเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมพอเลเวลนักพัฒนายิ่งสูงขึ้นเนี่ยยิ่งปลดล็อกอะไรต่างๆมากขึ้นขยายที่ดินได้มากขึ้นรวมถึงความทนทานของอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยก็จะมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับของแต่งบ้านแล้วก็คูปองอัปเกรดงานอดิเรกทำให้เราอัปเกรดเลเวลได้มากขึ้นนั่นเองนะครับงานอดิเรกเลเวลมากขึ้นทำอะไรต่างๆได้มากขึ้นก็จะมีกิจกรรมในเกมให้เราได้ทำมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ทิปเล็กๆ น้อยๆสำหรับมือใหม่ที่กำลังตัดสินใจว่าไม่รู้ว่าจะโหลด Heartopia มาเล่นดีไหมกลัวไม่มีเวลานะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ คนไหนเนี่ยอยากจะดูคลิปอะไรในเกม Heartopia กับช่องผมอีกนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยในผู้เล่น ซี พี ที ผู้เล่น Final Test หรือว่าผู้เล่น Tester ต่างๆ ที่เล่นมาก่อนหน้านี้หลายคนเนี่ยได้ทำคลิป แล้วก็ทำข้อมูลลงแฟนเพจลงกลุ่ม Heartopia Thailand หรือว่าลงช่อง YouTube หลายๆ ช่องเนี่ยซึ่งเพื่อนๆ สามารถหาดูได้หลายช่องเลย ผมเองเนี่ยก็อยากจะทำคลิปเหล่านั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเห็นไกด์ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะมาทำคลิปแนะนำมือใหม่ที่กำลังตัดสินใจ แล้วก็อยากจะโฟกัสให้ถูกจุดว่าใน หนึ่ง วันถ้าไม่มีเวลาควรทำอะไรเนี่ยก็ทำให้ได้ออกมาดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูคลิปไกด์เหล่านั้นจากผมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมมีเวลาว่างเนี่ยผมจะมาทำให้ไม่ว่าจะเป็นการทำงานอดิเรกต่างๆ ที่ผมปลดล็อกแล้วนะครับ หรือว่าการทำอะไรก็ตามในเกมนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ใช้เวลากับเกมนี้มาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับเพราะติดมากๆแล้วก็สนุกมากๆเลยเนาะสำหรับใครก็ตามที่เพิ่งผ่านมาดูช่องผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผม live stream Heartopia ช่วงนี้ทุกคืนเลยนะครับ ผมจะเป็นสายกลางคืนเนาะดึกๆเนี่ยใครว่างๆก็แวะเข้ามาดูหรือว่าแวะเข้ามาแนะนำพูดคุยกับผมได้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่า live stream สด สวัสดีทุกคนเลยนะครับ